เงินเราไปไหน ห้า ความลับที่ธนาคารไม่เคยบอกเราเวลาไปฝากเงิน หนึ่ง ยิ่งคุณฝากเงินยิ่งน้อยลง ทุกคนมีความเชื่อว่านำเงินมาฝากที่ธนาคารแล้วปลอดภัย แถมยังได้ดอกเบี้ย ความจริงเรื่องนี้อาจจะถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เงินของเรามีมูลค่าลดลงอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ได้รับจากการฝากออมทรัพย์ไม่สามารถสู้เงินเฟ้อได้นั่นเอง หลายคนถามว่าเงินเฟ้อคืออะไร จะขอยกตัวอย่างดังนี้ สมมุติว่าเรามีเงิน ห้าร้อย บาท และต้องการซื้อข้าวในราคา ห้าสิบ บาท เราก็จะสามารถซื้อข้าวได้ สิบ จานครับ และเวลาผ่านไป สิบ ปีหรือมากกว่านั้น ตัวเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้น อาจทำให้ข้าวในราคา ห้าสิบ บาท เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง จาน ทำให้เราซื้อข้าวจากเมื่อก่อน สิบ จาน เหลือซื้อข้าวได้แค่ ห้า จานเป็นต้น นี่คือสาเหตุของมูลค่าเงินที่ลดลงที่มาจากอัตราเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น สอง ธนาคารเอาเงินเราไปไหน ไปทำกำไรอย่างไร หรือคุณรู้ไหมว่าธนาคารที่ให้เราฝากเงินและให้เราเท่าไหร่ แล้วธนาคารเอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปปล่อยกู้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แตกต่างกันเท่าไหร่ และทำกำไรอย่างไร และเมื่อเริ่มก่อตั้งธนาคาร เขามีเงินเท่าไหร่ และปัจจุบันธนาคารมีเงินเท่าไหร่ ทำไมถึงรวยขึ้น และเอาเงินจากไหนมารวย สาม เงินที่อยู่ในธนาคารที่ไม่เปิดเผย เงินของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเงินจากอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกจำนองไว้ และไม่มีใครมาไถ่ถอน ธนาคารก็ยึดไป ธนาคารบัญชีที่เราลืมไปแล้ว และเงินที่โดนอายัดไว้ เหมือนคดีของอาจารย์ปรีชา ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์ สี่ เงินตอนนี้คุณรู้ไหมว่าพรบคุ้มครองเงินฝาก มันฝากเงินแค่ หนึ่งล้านบาท อย่างเช่น คุณมี หนึ่งร้อย ล้าน แต่มีธนาคารแค่ ยี่สิบสอง ธนาคาร ฝากได้จริงๆ แค่ สิบสอง ธนาคาร เราจะถามว่า หนึ่งร้อย ล้าน ถ้าเกิดธนาคารล้มละลาย คุณจะทำอย่างไร เท่ากับเงินที่หามาทั้งชีวิตคุณจะไม่ได้คืน ได้คืนแค่ หนึ่ง ล้าน แล้วถ้ามีคนบอกว่าธนาคารไม่มีทางล้มละลายหรอก เราถามว่าวิกฤต สี่สิบ ธนาคารล้มไปแล้วกี่ธนาคาร เวเนซุเอลา ธนาคารล้มไปแล้วกี่ที่ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าทุกๆหนึ่งเดือน ธนาคารมีการล้มละลายเป็นอย่างน้อย สอง ธนาคารทั่วโลก และคุณรู้ไหมว่านี่คือความจริงที่ธนาคารไม่เคยบอกคุณ ห้า คุณรู้ไหมว่าธนาคารเอาเปรียบอะไรคุณบ้าง เช่น ธนาคารไม่ยอมรวมเป็นสมาคมแบงก์เพื่อไม่ปล่อยใบอนุญาตให้ธนาคารอื่นเข้ามามีธุรกรรม หรือมามีการกระจายผลิตภัณฑ์ที่เป็น non-bank ได้ เช่นการปล่อยเงินกู้ในราคาที่ถูกลง ทำไมธนาคารต่อต้านบิตคอยน์และตอนนี้ทำไม หก ธนาคารถึงเอาไปทำเองและเงินดิจิทัลที่ธนาคารต่อต้านเสมอ และให้รัฐบาลปิดกั้นเสมอ แล้วทำไมถึงต้องไปทำเองตอนนี้ เพราะเขากลัวล้มละลายหรือเปล่า ผมถามเป็นคำถามสุดท้ายว่าธนาคารมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นของตัวเองไหม มีกระดาษทิชชู่ มีโรงงาน มีทุกอย่างไหม ธนาคารแค่เอาเงินของเราไปต่อเงินหรือเปล่า แล้วธนาคารหากินบนใคร นี่คือ ห้า ความลับที่ธนาคารไม่เคยบอกเรา สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการทำ ห้า เรื่องให้เกิดประโยชน์กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ฝากเงินกับแบงค์ทั้งหมด เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการบริหารงานของธนาคารในอนาคตที่เราจะจัดตั้งกัน ธนาคารในอนาคตควรจะให้ผู้ที่มีเงินฝากมีส่วนร่วมกับผลกำไรจากเงินฝากในสัดส่วนที่เหมาะสมตามผลกำไรที่ธนาคารได้ แบ่งผลกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้ฝาก เพราะผู้ฝากคือผู้สนับสนุนเงินให้กับธนาคารที่จะไปหากำไร ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเอาไว้เป็นส่วนต่อขยาย หรือทำให้ธนาคารก้าวหน้าพัฒนาต่อไป อีกส่วนหนึ่งควรจะให้ลูกค้าเงินฝากมีส่วนร่วมธรรมาภิบาล โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีเงินฝาก และต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุด เช่น ดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำกว่าธนาคารปกติ ได้รายได้จากเงินปันผลมากกว่าดอกเบี้ยทั่วไปที่เกิดขึ้น คล้ายกับสหกรณ์ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมธนาคารยุคใหม่ไม่ควรเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะผลกำไรจะแบ่งตามผู้ถือหุ้นหรือคณะผู้บริหารและการซื้อขายหุ้น ผลกำไรจึงไม่ตกถึงมือผู้ฝากเงินผู้เข้าร่วมอย่างแท้จริง ควรจะเป็นการบริหารงานแบบธรรมาภิบาล แบบบริษัทโดยการมีส่วนร่วมกับผู้ฝากเงิน